ปารีส แจ็คสัน ลูกสาวไมเคิล แจ็คสัน เผยชีวิตที่ถูกรังแกทั้งที่โรงเรียน และทางโลกออนไลน์ ปารีส แจ็คสัน ลูกสาวคนเดียวของไมเคิล แจ็คสัน ยอมรับว่าถูกรังแกทั้งที่โรงเรียน และทางโลกออนไลน์ 12 มิถุนายน 2555 ปารีส แจ็คสัน ต้องเติบโตมาพร้อมกับแรงกดดันในฐานะลูกสาวคนเดียวของราชาเพลงป๊อป ไมเคิล แจ็คสัน ซึ่งล่าสุดเธอยอมรับว่าถูกรังแกทั้งที่โรงเรียนและทางออนไลน์ หลังจากชีวิตการเรียนที่บ้านไม่ที่เรียกว่าโฮมสคูล ได้สิ้นสุดลง แต่ปารีสในวัย 14 ปีได้บอกกับโอปราห์ วินฟรีในรายการ Next Chapter ซึ่งความเป็นคนเข้มแข็งที่ไม่ยอมแพ้ของเธอ ปารีสบอกว่ามีคนพยายามจะเล่นงานเธอ แต่ก็ไม่สำเร็จทั้งที่โรงเรียนและทางไซเบอร์ ไม่ว่าจะใช้ถ้อยคำใดๆ มันก็ไร้ผล แต่เธอไม่รู้ว่าทำไมคนเหล่านั้นถึงจ้องจะเล่นงานเธอ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะพวกเขาอิจฉาเธอหรือเปล่า เธอยอมรับว่ารู้สึกวิตกบ้างเหมือนกัน เมื่อมีคนพยายามจะมาเป็นเพื่อนกับเธอ โดยมีเจตนาแอบแฝง แต่เธอก็ไม่กลัวที่จะตอบโต้ถ้าเจอเรื่องแบบนี้ ปารีสบอกว่าถ้ารู้สึกได้ว่ามีคนไม่จริงใจกับเธอ เธอก็จะเลิกคบ และเธอยังพูดถึงเรื่องที่พ่อของเธอชอบให้ลูกๆสวมหน้ากากเพื่อปกปิดใบหน้าจากสาธารณชน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สับสนสำหรับเธอ เพราะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องสวมหน้ากาก แต่ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าพ่อของเธอต้องการให้ปิดบังใบหน้า เวลาที่ออกไปข้างนอกโดยมีเขาจะได้ไม่มีใครจำได้ ปารีสบอกว่าการสวมหน้ากากช่วยให้เธอและพี่น้องสามารถใช้ชีวิตวัยเด็กได้อย่างปกติ เช่น การไปย่านของเด็กหรือร้านอาหารชัคอีซีสโดยไม่มีใครจำได้ การที่พ่อของเธอต้องตกเป็นเป้าสายตาสาธารณชนตั้งแต่ยังเด็ก ทำให้เขารู้ให้ลูกๆมีความสุขกับชีวิตวัยเยาว์ เขาบอกกับลูกๆว่าไม่เคยมีชีวิตวัยเด็ก และมักจะร้องเพลงอยู่ในสตูดิโอ ในขณะที่เด็กอื่นออกไปเล่นกัน เขาอยากให้ลูกเป็นเหมือนเด็กพวกนั้น ปารีสบอกว่า ชัคอีซีสและทอยอาร์อัสเป็นสองที่ที่เธอชอบมากที่สุด เธอยังเล่าถึงความเจ็บปวดเมื่อต้องสูญเสียพ่อ และมันยังคงเป็นแผลในใจของเธออยู่เสมอ คำให้สัมภาษณ์ของปารีสได้ถูกเผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ต ซึ่งเธอยอมรับว่ามันยากที่จะรับมือกับการตายของพ่อ เธอบอกว่าการเสียชีวิตของไมเคิลวัย 50 ปี เมื่อเดือนมิถุนายนปี 2552 เป็นผลมาจากการได้รับยาสลบโพรโพฟอลเกินขนาด ซึ่งผลให้นายแพทย์คอนราด เมอร์เรย์ แพทย์ประจำตัวเขาถูกตัดสินจำคุก 4 ปี หลังจากพบว่ามีความผิดจริงในข้อหาฆ่าคนตายโดยไม่เจตนา ที่ให้ยาสลบฤทธิ์รุนแรงแก่ไมเคิล ปารีสยังพูดถึงการมุ่งเข้าสู่อาชีพนักแสดง ที่เธอกำลังจะได้แสดงภาพยนตร์แนวแฟนตาซีเรื่อง London Bridge and Tree ก่อนหน้านี้ เจเน็ต แจ็คสัน น้าของเธอ ได้ให้ความเห็นเรื่องที่หลานสาวจะเข้าสู่วงการแสดงว่ายังไม่ถึงเวลา เธอยังเตือนให้ปารีสมีความสุขกับวัยเด็กของเธอ แล้วรอจนกว่าจะเข้าวิทยาลัยหรืออายุครบ 18 ปี จึงค่อยเข้าสู่วงการบันเทิง